สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ วันนี้นะคะพบกับช่องนะคะใบบัวช้างครอบครัวนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ก็วันนี้นะคะแม่ควานได้มาทำการถ่ายความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของพี่ใบบัวให้แม่แม่ได้รับชมนะคะ ก็จะห่างหายไปนานนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ช่วงปลูกหญ้านะคะ ก็เลย ห่างหายไปนานเหลือเกินบางวันก็ไม่ว่างนะคะ ก็คลิปอาจจะห่างหายหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ คุณแม่จ๋ายังมี วิดีโอให้คุณแม่ได้ชมเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็วันนี้เช่นเคยนะคะ ดูนะคะ ใบบัววันนี้สาวสีเผือกนะจ๊ะเนาะ ก็ฝนเริ่มโปรยๆลงมาแล้วนะคะ วันนี้อากาศเย็นฉ่ำเลยเนาะดูพี่ใบบัวนะคะ เปื้อนเนาะวันนี้พ่อควานก็ไม่อยู่นะคะ ก็ ไปดูรถไถไถนานะจ๊ะเนาะไปไถนานะคะ ถึงฤดูหว่านไถอีกแล้วนะคะ แวะเวียนเข้ามาอีกแล้วเนาะฤดูหว่านไถเนาะ ก็ค่าใช้จ่ายก็มาอีกแล้ว บัวเป็นยังไงบ้างลูก ไม่ได้ถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูนานแล้วเนาะลูกเนาะ ช่วงนี้บัวก็ไม่ว่างเลยนะคะ บัวก็ขายผลไม้ด้วยนะคะ ก็แม่ๆท่านใดเข้ามาอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เลยนะคะแม่ๆจ๋า <coughs> บัวกินอะไรจ๊ะ กินหญ้าอ่อนๆนะคะหญ้าอ่อนๆที่เพิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็แม่ควานเนาะก็ได้เตรียมไว้ให้แล้ว อาหารเย็นนะคะเนาะ หญ้าสวยมากเลยนะคะแม่ๆจ๋าหญ้าสวยมากเลย นี่ หญ้าหวานๆ หญ้าหวานๆมากๆเลยเนี่ย พี่ใบบัวชอบกรอบๆนะคะ นี่สังเกต บัวหวานไหมลูกหวานไหม เสียงก่อน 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 เสียง สวัสดีค่ะก่อนลูกค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ค่ะย่อเร็วค่ะย่อสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วคนเก่งเร็ว สวัสดีค่ะเฉยๆไม่เอาแล้วจะดื้อเอาอย่างเดียวอ่ะลูกอ่ะ ต้นลำใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่จ๋า ลำใหญ่มากๆเลยหวานๆกรอบๆเนาะ ดูอ้วนมากแล้วนะบัว นี่ หญ้ารอบๆสวนก็เริ่มเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ก็สดชื่นขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ ฝนตกมาแม่ควานกับพ่อควานก็ดีใจนะคะ จะได้ทุเลาเรื่องการหาหญ้าลงได้บ้าง นี่ เสาตุ้ยนุ้ยนะคะเนาะกินวันละ 3-4 กิโล <coughs> ดีไม่ดีแตะ300 ถึง 400 กิโลนะคะ ดีไม่ดีอาจจะแตะ500 กิโลนะคะสำหรับนางเนาะ กินแบบ เคี้ยวหยุบๆเลยนะคะ ก็แม่ๆคอมเมนต์เข้ามาพูด แม่ๆคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกันได้เนาะหนึ่งคอมเมนต์ของคุณแม่ก็คือกำลังใจของ พี่ใบบัวนะจ๊ะเนาะ ดูนะคะ เสียงเคี้ยวเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะจ๊ะที่แม่ควานก็ไม่ค่อย ได้ถ่ายคลิปออกมานะคะ ก็ นานๆเนาะติดภารกิจหลายอย่างเหลือเกินนะคะ ก็ว่างแล้วก็เลยอากาศเย็นๆก็เลยมาถ่ายให้ แม่ๆได้เห็นความน่ารักนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม thank you มีทรงมีเสียงบ้างแล้วนะคะแม่ๆ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ทางช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ เรามีเพจด้วยนะคะ ก็ เพจใบบัวช้างครอบครัว แล้วก็เพจใบบัวสาวตุ้ยนุ้ยนะคะ ฝากคุณแม่เข้าไป ติดตามให้ด้วยนะคะ นี่เราก็มาดูขนหางพี่ใบบัวนะคะ เริ่มยาวแล้วเนาะ เพิ่งตัดได้ประมาณเข้าเดือนเท่าไหร่ประมาณ1 เดือนกว่าๆนะคะ ก็เริ่มยาวแล้วเนาะ นี่ยาวแล้ว ผมดำดก ดกดำดูบั้นท้ายนะคะ ความน่ารักของนางเนาะ อ้วนมากๆเลย จะเข้าปีที่2แล้วนะคะ1 ปีกว่าๆแล้วเนาะที่ใบบัวตกงานนะคะ ตกมาจากพัทยานะคะ ก็ และแล้ววันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ ก็สู้ๆมาด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณใบบัวเนาะที่อดทนมากับพ่อควานแม่ควาน แล้วก็ ขอบคุณตัวเราเองที่ เข้มแข็งกับอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้ช้างตกงานทุกเชือกนะคะ ไม่ว่าแต่วิกฤตนี้นะคะ โควิดรอบ1รอบ2รอบ3นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ใช่ไหมบัว วันนี้อากาศดีมากๆเลย นางกินเกลี้ยงเลยนะคะ แม่ควานหอบให้1หอบแล้วก็ดูนางเก็บกินเรียบ ไม่เหลืออะไรทั้งนั้น ดูเสียงนางนะคะ วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยอ่ะ เฉอะแฉะมากๆเลยนะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ เวลาหลับเวลานอนนางก็จะมานอนตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ เป็นคล้ายๆหมอนข้างนะคะ พิงตัวลุกขึ้นนะคะ นี่สภาพที่หลับที่นอนนางก็จะเฉอะแฉะนิดนึง เพราะว่าวันนี้ฝนโปรยๆนะคะ แต่ก็เย็นนะคะไม่ร้อนเหมือนทุกวันเนาะ ทุกวันก็ร้อนร้อน ยังโชคดีที่ใบบัวยังมีร่มเงาของต้นมะขามต้นนี้นะคะที่พอได้พักพิงพักอาศัยเนาะ ก็แต่เวลาฟ้าฝน ฟ้าร้องฟ้าแลบก็น่ากลัวนะคะใต้ต้นไม้เนาะวันนั้นแม่ควานมายืนกลางร่มนะคะ ดูพี่ใบบัวเนาะว่าจะเป็นยังไง ก็สงสารนะคะวิ่งหลบไปหลบมาอยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ นี่ นางน่ารักแต่นางน่ารัก เก็บทุกอย่างเลยเหรอลูก เก็บทุกใบทุกรายละเอียด พักบ้างอ้วนมากแล้ว อ้วนมากเงี้ยบัวเอ้ย ลดน้ำหนักบ้างลูก ไขมันหนูหนูดู บางทีแม่ควานก็อยากให้ลดหุ่นนะคะแบบ ตุ้ยนุ้ยแบบเดินช้า เหมือนการคล่องตัวก็แบบช้า เหมือนจะน้ำหนักเยอะไป ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ อาจจะห่างหายหน่อยแต่ก็ไม่ได้หายไปนะคะยังคงอยู่เนาะ ถ้าแม่ควานมีเวลาว่างๆแม่ควานก็จะแวะเวียนมาถ่ายนะคะ ไม่ได้บ่อยแต่ก็ไม่ได้หายนะคะแม่ๆใช่ไหมบัวลูกแม่ เปื้อนมากเลยหนูวันเนี้ย ต้องถูตัวแล้วต้องขัดสบู่แล้วเดี๋ยวให้พ่อควานกลับมาก่อนขัดสบู่ให้ ดูนะคะโชว์ซิกแพค โชว์ฟัน วันนั้นฟันร่วงไปสองซี่ไปซี่หนึ่งนะคะฟันน้ำนมเนาะกินต้นไม้ แม่ควานก็ตัดให้เคี้ยวเงือบๆไปร่วงลงมาควานน้อยวิ่งไปเก็บนะคะ นี่ บัวเอ้ย อิ่มยังกินทั้งวันเลยวันนี้ต้นกล้วยก็ 2-3 ต้นละ นี่ยังไงก็ฝากมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะอาจจะห่างหายไปนานแต่ก็ยังคงมีนะคะแม่ๆก็อย่าลืมใบบัวนะจ๊ะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวเพจใบบัวช้างครอบครัวแล้วก็เพจใบบัวสาวตุ้ยนุ้ยด้วยนะจ๊ะยังไงก็ฝากใบบัวไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่แม่ FC ด้วยเนาะ ฝากไว้กับอ้อมกอดอ้อมใจของแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เย็นแล้ว ก็แม่ควานก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกับเราในคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ